โอเค เรามาต่อกันนะครับ จากบทที่ 5 นะครับ วันนี้ episode ที่ 2 นะ ก็คือเรื่องของ define นะครับ ต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะเราเรื่องของการให้คำนิยามนะครับว่า define หมายถึงอะไรนะครับ แล้วก็มีกรณีศึกษานะครับ ที่เพิ่งล่าสุดไปก็คือของ Starbucks นะ แล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆนะครับ แล้วก็การวิธีเลือกว่าข้อมูลแบบไหนใช้ได้ข้อมูลแบบไหนใช้ไม่ได้ มีการแบ่งเป็นกลุ่มแบ่งเป็นประเภทของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงได้บ้างนะครับ โอเค ต่อนะครับ อันต่อมาก็คือคำว่า Insight Mind นะครับ เป็นแม่แบบของการนำเสนอคุณค่านะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็คือ value ก็เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของเรานะครับ ดีด้านบนนะ ไม่ดีด้านล่างนะครับ แล้วก็ลักษณะ พิเศษหรือว่าคุณลักษณะของสินค้าของเราก็จะมีอยู่ 3 ส่วนนะ ส่วนด้านขวาครับก็คือสิ่งที่เราไปค้นหามาได้จากกลุ่มตัวอย่างหรือลูกค้านะครับ ก็อาจจะเป็นความพึงพอใจนะครับ ก็คือสิ่งที่เป็นส่วนดีของสินค้าเราลูกค้าก็พอใจนะรูปหน้ายิ้ม ส่วนสิ่งที่เป็นสิ่งอาจจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ไม่ตรงจุดนะ หรือว่าอาจจะไม่สอดคล้องกับความพึงพอใจนะครับ อาจจะให้บริการช้านะมีสีให้เลือกน้อย ราคาค่อนข้างสูงเลยบริการต่อคิวใช้เวลานานนะความพึงพอใจลูกค้าก็จะเป็นรูป ใบหน้า นะปักคว่ำนะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นคุณลักษณะของลูกค้าที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าลักษณะพิเศษที่เขามีความ ประสงค์ หรือว่าคิดว่าถ้ามีสิ่งนี้เข้าไปในบริการหรือลูกค้าหรือสินค้าของเราเนี่ยมันน่าจะทำให้สินค้าเราดูพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่เรากำลังดูตัวอย่างในชาร์ตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรียกว่าคุณค่าที่นำเสนอแก่ลูกค้านะครับ ก็หมายถึงสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับจากผลิตภัณฑ์หรือบริการ เช่นคุณภาพที่ดี บริการที่ประทับใจนะครับ หรือว่าการให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ หลังจากที่ใช้บริการหรือว่าหลังกำลังใช้บริการหรือใช้สินค้าเราอยู่ก็ได้นะครับ ไอ้แม่แบบการเสนอคุณค่าหรือ value proposition canvas เนี่ย มันจะได้ถูกพัฒนาโดยคนที่เป็น ผู้คิดค้นด้านการตลาดนะครับ ชื่อว่า Alexander Osterwalder นะครับ เป็นผู้ที่สร้างหรือว่ากำหนด วิธีรูปแบบการคิดแบบกรอบแนวคิดนะด้วยเครื่องมือโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Business Model Canvas นะครับ ที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการธุรกิจในปัจจุบัน โดยเฉพาะเครื่องมือที่เรียกว่า Value Proposition Canvas ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Business Model Canvas อันใหญ่นะครับ เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาสินค้าหรือรูปแบบการให้บริการในแนวทางที่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของลูกค้าโดนใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ แม่แบบนี้เนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ 2 ส่วนใหญ่ก็คือ customer ที่เป็นตัว segment ก็คือลูกค้าที่เรากลุ่มลูกค้าที่เราเลือกนะครับ profile แล้วก็เป็นการทำความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับลูกค้านะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ value นะ proposition map นะเป็นการวิเคราะห์คุณค่าแล้วก็คุณสมบัติของสินค้าหรือบริการที่กำลังจะที่สร้างขึ้นด้วย หรือกำลังจะ ปรับปรุงพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ โดยแนวความคิดที่ได้จากการสร้าง value map เนี่ยจะมีความสอดคล้องและเหมาะสมหรือตรงกันกับความต้องการของลูกค้าจากข้อมูลที่เราได้จาก สิ่งที่เราไปสำรวจและเก็บข้อมูลมานะครับในส่วนของ customer profile นั่นเองนะ เรามาดูรายละเอียดในส่วนที่ 1 ครับ customer หรือ segment profile ก็คือแผนภาพการวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้า ซึ่งถูกใช้ในการค้นหาความต้องการที่แท้จริงของกลุ่มเป้าหมาย ประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ อันที่ 1 เรียกว่า customer job นะครับก็คือสิ่งที่ลูกค้าต้องทำหรือต้องการจะทำในโดยที่เราสามารถระบุความต้องการพื้นฐานของลูกค้า ที่อยากจะให้สินค้าหรือบริการเราเติมเต็มนะหรือว่าส่วนที่เป็นประโยชน์ใช้สอยอาจจะเป็นความรู้สึกนะวัสดุที่ใช้นะอารมณ์ หรือว่าการนำไปใช้งานอย่างหลากหลายความยืดหยุ่นต่างๆนะครับนี่คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ครับ pain pain ก็คือปัญหาความยุ่งยากที่ทำให้ลูกค้าไม่สามารถทำสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยากจะทำได้นะครับ โดยการระบุเป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่พอใจนะหรือเกิดความกังวลหรือเป็นอุปสรรคนะครับ ความเสี่ยงสิ่งที่ขัดขวาง ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาหรือว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีก็ได้นะครับ ลักษณะ เหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการพยายามที่ให้ลูกค้าหรือกลุ่มตัวอย่างเนี่ยทำกิจกรรมนะครับ ลองอยู่ในสถานการณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ความต้องการของปัญหาที่เกิดขึ้นมาได้นะ อันที่ 3 ครับเราเรียกว่า gain นะ gain ก็คือความคาดหวังพิเศษที่ก่อให้เกิดความพึงพอใจ อันนี้อยากได้มากนะนอกเหนือจากปัญหาแล้วนะครับ โดยจะระบุสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังเป็นพิเศษนะครับ นอกเหนือจากสิ่งที่สามารถเติมเต็มความต้องการพื้นฐานได้แล้วนะครับ อาจจะเป็นผลประโยชน์ที่ได้นะครับ สิ่งที่คาดหวังหรือว่าส่วนที่ช่วยให้ลูกค้าประทับใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นประสบการณ์นะครับ ความรื่นรมย์ หรือสิ่งที่ใช้งานสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์แล้วเหมือน ชิ้นงานชิ้นที่2นะครับ มารวมกับชิ้นนี้แล้วมันจะได้เป็นสินงานใหม่นะเห็นและรู้สึกประทับใจนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่มีการให้บริการ หรือว่าหลังจากที่มีการใช้งานไปแล้วก็ได้ครับ เราเรียกว่าเกณฑ์นะ มี 3 ส่วนนะครับ เมื่อเราเติมข้อมูลเหล่านี้นะครับลงไปในกลุ่มเป้าหมายตามรูปแบบที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ จากการที่เราสัมภาษณ์ 3 ส่วนในวงกลมที่เราดูไปเมื่อตอนต้นเนี่ยนะเราจะสามารถชี้ทางให้เราเห็นว่าส่วนประกอบที่สำคัญอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็เอามาจัดเป็นลำดับ อันไหนสำคัญอยู่บนสำคัญน้อยอยู่ล่างนะครับ ในส่วนของ customer job เนี่ยให้เราจัดลำดับตามความสำคัญตามสิ่งที่ลูกค้าอยากจะทำก่อนนะครับ ส่วน pain ให้จัดลำดับตามความรุนแรงหนักอยู่บน ปัญหาหนัก ปัญหาเบาๆอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ก็คือวิธีการจัดลำดับนะครับ มาดูตัวอย่างครับ เมื่อสักครู่นี้นะรูปวงกลมด้านบนเนี่ยมันมี pain มี job มี gain นะ pain ก็คือไม่ดีนะ gain ก็คือดีนะครับ job ก็คืองานที่ต้องทำนะครับ แล้วก็เราก็เอาสิ่งที่เรา list มาได้จากส่วนที่เราเรียนกันไปแล้วเมื่อสักครู่นะก็คือเอามาจัดเรียงลำดับตาม ranking ความสำคัญสำคัญอยู่บนสำคัญมากอยู่บนสำคัญน้อยอยู่ล่างนะครับ แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มแรกก็จะเป็นสิ่งที่ต้องทำหรือ customer job นะครับ ปัญหาที่เกิดความยุ่งยากไม่สบายใจนะครับ แล้วก็ความคาดหวังพิเศษ หรือว่าสิ่งที่ทำแล้วจะเกิดความประทับใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ในตารางด้านล่างครับ ระดับความต้องการเนี่ยก็จะมี 3 ระดับก็คือ 0 1 แล้วก็2นะครับ0ก็คือไม่สนใจนะครับ1ก็คืออาจจะสนใจ ส่วน 1 ก็คือสนใจมากนะครับ ส่วนความเฉพาะตัว 0 ก็คือมีความเป็นทั่ว ๆ ไปนะครับ 1 ก็อาจจะเคยมีนะ2ก็ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ นี่ก็คือวิธีการเปรียบเทียบแล้วก็การใส่ตัวเลขเพื่อสเกลแล้วก็กำหนดขอบเขตให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ value นะ proposition map นะครับ ก็คือแผนภาพแสดงคุณค่าของสินค้าหรือบริการ ซึ่งเป็นแผนภาพที่แสดงถึงที่มาของคุณค่าครับ ในการสร้างแนวคิดของสินค้าหรือบริการเนี่ยข้อมูลที่ได้จากแผนภาพจะสามารถวิเคราะห์ต่อยอดจากแผนภาพไปให้รู้ถึงข้อมูลของลูกค้าที่เรียกว่า customer profile นะครับ เพื่อให้เราเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยถ้าหากทำอะไรแล้วลูกค้าจะเกิดความรู้สึกพึงพอใจนะครับ มีความสุขหรือชื่นชม ชื่นชอบอะไรบ้างนะสิ่งที่ต้องการมีอะไรบ้างนะครับ แผนภาพก็จะประกอบด้วย 3 ส่วนดังต่อไปนี้ครับ อันที่ 1 product หรือ service นะสินค้าหรือบริการนะครับ ก็คือการนำเสนอคุณค่าที่สินค้าหรือบริการสามารถตอบโจทย์ customer job รวมไปถึงความต้องการทั้งทางด้านคุณประโยชน์ แล้วก็คุณลักษณะของสินค้าหรือบริการนะครับ อันที่ 2 pain reliever นะครับ ก็คือสิ่งที่จะช่วยให้ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมาย หลุดพ้นจากปัญหาหรือความยุ่งยากความไม่สบายใจ หรือสิ่งที่ลูกค้าอยากจะทำให้ได้ครับ หรือทำให้สำเร็จทำให้ลุล่วงนะครับ สิ่งที่จะช่วยอำนวยความสะดวก หรือคลายความกังวลในด้านต่างๆ ของลูกค้าให้ได้นะครับ อันที่3ครับสุดท้ายก็คือ gain creator นะครับก็คือสิ่งที่สร้างหรือ แล้วสิ่งที่จะสร้างประสบการณ์ดีๆหรือว่าความคาดหวังที่ลูกค้าอยากจะให้มันเกิดเป็นจริงขึ้นมานะครับหรือเติมเต็มความต้องการหรือสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าทั้งนี้ครับส่วนที่เรียกว่า value หรือ preposition map เนี่ย ก็จะนำทางให้เรานะครับหรือจะนำให้เราสามารถประกอบ กับเทคนิคต่างๆในการสร้างสรรค์แนวคิดนะครับในขั้นตอนของ ideate ซึ่งเป็นขั้นตอนที่3ในเรื่องของหลักการคิดเชิงออกแบบในขั้นตอนต่อไปนะถ้าหากเราทำขั้นตอนนี้ยังไม่ได้นะครับในขั้นตอน ideate ก็จะไม่สามารถต่อยอดได้นั่นเองนะนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ3ส่วนที่อาจารย์ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะ ต่อมาครับการสร้างกรอบโจทย์หรือการออกแบบ value proposition canvas เนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างให้ง่ายๆครับเพื่อให้เราเข้าใจง่ายอันนี้ก็แบ่งเป็นกลุ่มเป็นหัวข้อไปให้นะครับอันดับแรกก็ต้องมีชื่อก่อนนะว่าเป็นโครงการอะไรอันที่2ก็คือช่วยกลุ่มเป้าหมายอันไหนนะครับอาจจะมี2กลุ่ม3กลุ่มแล้วแต่นะครับซึ่งต้องการหรือสิ่งที่ต้องการทำคืออะไรนะครับดูรูปภาพเล็กๆนะ มันจะไปสอดคล้องกับภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นรูปพายนะ แล้วก็โดยครับโดยช่วยลดหรือหลีกเลี่ยงปัญหาอะไรและสามารถเพิ่มหรือทำให้มันสามารถ เกิดความคาดหวังพิเศษหรือว่าสิ่งที่ต้องการพิเศษเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับนี่ก็คือสรุปสิ่งที่ได้จากการวิเคราะห์หรือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลมาจากเมื่อสักครู่นี้ครับเรื่องสุดท้ายก็คือ how might we เราจะจุดๆได้อย่างไรนะเดี๋ยวมันจะมีคำเติมนะเราจะ ได้อย่างไร เราจะขยายส่วนดีเพิ่มขึ้นได้อย่างไร เราจะลดส่วนเสียได้อย่างไร เราจะมองมุมกลับย้อนกลับไปได้อย่างไรเราจะท้าทายสมมติฐานได้อย่างไรเราจะเปลี่ยนคำขยายความเดิมเมื่อคนเห็นสินค้าของเราแล้วอ๋อคิดมันเป็นสินค้าย้อนยุค นะใส่เป็นสินค้าโมเดิร์นใส่แล้วเกิดความภาคภูมิใจใช้แล้วเกิดความเท่เกิดความ ดูล้ำยุคดูแล้วสุขภาพดีอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนคำขยายความอาจจะถ้าเราเปลี่ยนจากเดิมสินค้า โมเดิร์นอาจจะเป็นสินค้าย้อนยุคสินค้าที่มีการปรับให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะอันแรกก็ขึ้นอยู่กับวิธีการในการตั้งคำถามนั่นเองนะ อันต่อมาก็คือการมองดูทรัพยากรนะครับการมองหาสิ่งที่ใช้ในการเปรียบเทียบตามบริบทต่างๆสิ่งที่เราสามารถสร้างโจทย์เพื่อให้เกิดความท้าทายนะครับเปลี่ยนสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้เปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่นะครับปรับปรุงมุมมองให้กลายเป็นสิ่งที่เล็กหรือย่อยลงไปอีกมาดูกรณีศึกษาครับในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เกิดปัญหามากคือครูไม่มีพื้นที่ในการพูดคุยกัน ปัญหาเกิดขึ้นอย่างด้านซ้ายมือบนนะครับ อันแรกเลยนะ การพูดคุยกันกับครู ส่วนมากเกิดขึ้นที่โถงทางเดินนะเชิงบันไดบ้างบริเวณส่วนพักของบันไดบ้างนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ได้รับความ เข้าไปศึกษาแล้วก็ค้นพบมาอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ สิ่งที่ลูกครูอยากได้ก็คือพื้นที่สำหรับครูโดยเฉพาะ นะมันจะมี step นะ learning themes insight how might we idea นะนี่ก็คือวิธีการในการไล่ step อันที่ 3 insight ก็คือพื้นที่ที่ครูต้องการเนี่ยไม่ได้รับความสนใจ มันเป็นการเหมือนเจาะลึกประเด็นปัญหาลงไปอีก นะโดยการตั้งคำถามกล่องที่ 4 ครับ เราจะสร้างพื้นที่ให้ครูสามารถทำงานร่วม กันนะครับในโรงเรียนได้อย่างไร แล้วก็ไอเดียก็อาจจะทำเป็นห้องพิเศษ หรือว่าเป็นพื้นที่สำหรับให้ครูได้พักผ่อน หรือว่าให้ครูได้มีการปฏิสัมพันธ์ห้องส่วนกลาง หรือว่าห้องรับประทานอาหารนะส่วนหนึ่งของโรงอาหาร ส่วนหนึ่งของห้องประชุมขนาดเล็กอะไรพวกนี้ก็เป็นวิธีการในการตั้งคำถามนะก็จะถือว่าเป็นขั้นตอนอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เกิดการสร้างหรือการออกแบบ นั้นคำถามครับที่เรียกว่า how might we เนี่ยก็สามารถนำมาผสมผสานกับการสร้างกรอบคำถาม นะหรือกรอบโจทย์ที่เราต้องการครับเพื่อให้รู้ว่า value proposition canvas ที่เราต้องการเนี่ยเพื่อให้ได้โจทย์สัมพันธ์กับความต้องการของผู้ใช้จริงๆนะครับถ้าโจทย์ที่เราได้เนี่ยเราก็ต้องได้จากการที่เราเก็บข้อมูลมาแล้วถูกไหมครับเมื่อเราเก็บข้อมูลมาเยอะๆข้อมูลที่ได้เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับโจทย์ที่เราตั้งนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำเพื่อเราเปิดโอกาสให้มีการระดมแนวความคิด หรือว่าให้ทุกคนสามารถคิดนอกกรอบโดยการตั้งคำถามก็ได้ครับแล้วก็มันก็จะกลายมาเป็นสิ่งที่คอยเป็นตัวกระตุ้น หรือว่าเป็นมุมมองหนึ่งที่เราจะสามารถทำงานในขั้นตอนต่อไป ก็คือขั้นตอนของ Ideate เป็นขั้นตอนที่ 3 ต่อไปได้ครับ สุดท้ายก็คือเรื่องของ Stakeholder Map แผนผังผู้มีส่วนร่วม ส่วนร่วมที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเน้นหนักที่สินค้าบริการแล้วก็กลุ่มตัวอย่างหรือลูกค้าถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมี stakeholder ส่วนอื่นอีกครับ เราเรียกว่าการรวบรวมรายชื่อผู้ที่มีส่วนร่วมทั้งหมด วิธีการนี้เนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นทำการวิจัยหรือว่าเก็บรวบรวมข้อมูลในรูปแบบของ Desk Research นะ โดยที่จุดมุ่งหมายของแผนผังนั้น เพื่อที่จะเน้นหรือว่าค้นหาผู้ที่มีส่วนร่วมในการใช้บริการที่ไม่ได้พูดถึง หรือว่าไม่ได้กล่าวมาตั้งแต่แรกนะครับ หรือไม่ทราบว่ามันเกี่ยวข้องด้วย หรือว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องหรือนอกเหนือจากนั้นก็ได้ครับ ยังมีใครบ้างครับที่มีความจำเป็นหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นส่วนที่มันเกี่ยวข้องน้อยที่สุดก็ได้ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องมากนะเราเรียกว่า stakeholder ได้หมดเลยนะครับเราก็เอาชื่อเหล่านั้นเนี่ยเขียนลงไปในแผนผังได้นะอันที่2ครับเมื่อเราได้รายชื่อเรียบร้อยแล้วครับเราก็เขียนแล้วก็เรียงลำดับนะว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนประเด็นสำคัญมุ่งเน้นไปที่อะไรวิเคราะห์กลุ่มอยู่ในกลุ่มไหนใกล้ชิดกับกลุ่มที่เราได้สร้างเอาไว้เมื่อสักครู่นี้อยู่ในกลุ่มไหนได้บ้างนะครับ หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ยังไงนะอันที่3ก็คือการกำหนดประเภทและก็ความสำคัญนะครับตามอำนาจกำลังความสามารถความสนับสนุนผลกระทบที่อาจจะเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการหรือว่ากลุ่มลูกค้านะครับ นะที่เกี่ยวข้องทั้ง3ประเภทที่ได้กล่าวมานะอันที่4ก็คือเลือกแบ่งประเภทให้เหมาะสมกับงานบริการนะครับและก็ตั้งคำถามนะอาจจะมีการแบ่งตามผลกระทบที่เกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับสามารถแจกแจงได้ว่าคำถามที่เกิดขึ้นนั้นเกี่ยวกับใครใครคือผู้ใช้บริการใครก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบบริการนี้บ้างใครคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับ หลักหรือว่าการสนับสนุนให้บริการนั้นเกิดขึ้นได้ดีหรือทำได้แย่หรือว่า ถ้าหากมีคนนี้หรือว่ามีบริการนี้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะทำได้ดีขึ้นหรือทำได้น้อยลงนะครับนี่ก็เป็นวิธีการในการหาข้อมูลเพิ่มเติม ขั้นตอนที่5ก็คือเขียนประเภทหรือว่าแบ่งประเภทนะครับอาจจะเขียนเป็นข้อความเล็กๆเขียนในโพสต์อิทแล้วก็แปะลงไป ในกลุ่มของลูกค้าทั้งหมดเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้เราดูนะครับอันที่6ก็คือโยงเส้นสร้างความสัมพันธ์หรือว่าประเด็น ตัวอย่างลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับตรงกลางก็คือกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายผลิตภัณฑ์หรือว่าตัว ลูกค้าทั้ง2กลุ่ม กลุ่มตัวอย่างทั้ง2กลุ่มที่เราเลือกกันมานะครับอาจจะมีการแบ่งนะดูในตัวอย่างเนี่ย จะเป็นบริการอาจจะเป็นพวกสร้างแอปประเภท บริการของ medical database ฐานข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะของโตเกียวนะ ก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะเป็น อุปกรณ์คือสายรัดข้อมือนะครับที่เก็บรวบรวมข้อมูลได้นะคนที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นอาสาสมัครที่เราเลือกนะครับผู้ป่วยดูตามกลุ่มนะครับนักท่องเที่ยว นะชาวญี่ปุ่นชาวต่างชาติในเป็นกรณีศึกษาของชาวญี่ปุ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ด้านหัวใจนะครับพยาบาลยิ่งอยู่รอบนอกสุดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีความใกล้ชิดกับตัวฐานข้อมูลหรือว่าตัวแอปพลิเคชันตัวโปรแกรมหรือว่าบริการของเราเนี่ยน้อยแต่ก็อาจจะมีอิทธิพลยกตัวอย่างด้านบนสุดเลยนะครับช่วงนี้จะเป็นเรื่องของโอลิมปิกเห็นไหม การที่เราเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับบุคคล หรือบริการหรือองค์กรหรือเหตุการณ์นะครับที่อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียหรืออาจจะมามีผลกระทบในภายหลังกับ องค์กรของเราหรือว่าบริการของเราหรือว่าสินค้าของเราได้เนี่ยก็ควรจะเอาชื่อมาใส่ด้วยนะเพื่อให้มันครอบคลุมบริบทได้ทั้งหมดนะครับเราค่อยมาตัดทีหลังก็ไม่ว่ากันนะแต่ต้องมีเอาไว้ก่อนนะครับ โจทย์ในการออกแบบหรือ Design Brief นะครับหลังจากที่เรารวบรวมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับว่ามีการจัดการจัดกลุ่มนะเรียบเรียงข้อมูลว่ามีบุคลากรมีกลุ่มคนมีลูกค้ามีผู้ใช้บริการมีกลุ่มตัวอย่างนะครับแล้วก็คนที่อาจจะมีผลเกี่ยวข้องกับบริการนะมาเรียบร้อยเราก็ต้องมีการสรุปความสรุป เรียบเรียงลำดับแล้วก็เอามาเขียนลงเป็น พวกอาจจะเป็นเอกสารนิดนึงนะครับอาจจะเป็นการระบุจุดประสงค์หลักของโครงการหรือกิจกรรมครั้งนี้ครับทำไมโครงการนี้จึงมีความจำเป็นทำไมต้องทำตอนนี้ด้วยนะครับอะไรที่มีผลกระทบต่อธุรกิจที่เราต้องการนะครับมุมมองที่เกี่ยวข้องที่มีความสำคัญในโครงการอันนี้แล้วก็ ใครบ้างครับที่มีความเกี่ยวข้องหลักกับงานชิ้นนี้อาจจะเขียนในรูปแบบของชีตหรือว่ากระดาษแบ่งเป็นหัวข้อก็ได้ครับ ส่วนแรกก็คืออาจจะเป็นกำหนดภาพรวมของโครงการนะครับความต้องการเป็นยังไงนะครับอันที่2ก็คือหาข้อมูลทางการตลาดเช่นอุตสาหกรรมเดียวกันนะผลิตภัณฑ์คู่แข่งราคาการส่งเสริมการขายแบรนด์แนวโน้มกลยุทธ์ทางการตลาด ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่นะอันที่3ก็คือการกำหนดเป้าหมายในแต่ละประเภทนะพร้อมด้วยคำอธิบายอันที่4ก็คือการกำหนดวัตถุประสงค์ของธุรกิจกลยุทธ์ในการออกแบบนะโดยควรที่อาจจะมีการตั้งโจทย์เอาไว้ให้มุมมองให้เราเห็นได้หลายๆด้านนะครับ อันที่5ก็คือการกำหนดขอบเขตระยะเวลาและก็ทรัพยากรที่ใช้นะครับ หวังว่าการที่เราได้เข้าใจเรื่องของการ define หรือว่าการระบุนะกำหนดกรอบกำหนดโจทย์ที่แน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เราหลุดประเด็นที่คิดว่า สำคัญอันแรกๆอาจจะคิดว่ามันอยู่ไกลเกินไปอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เราอาจจะย้อนกลับไปครับว่าไอ้ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องในวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ปีนี้ หรือปีหน้านะครับมันอาจจะมาเกี่ยวข้อง ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งก็ได้ถ้าหากเรายังตีกรอบไม่ครอบคลุมนะครับอาจจะเกิดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในการแก้ไขหรือว่าปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราอาจจะไม่ตอบโจทย์เมื่อเวลาผ่านไปในอนาคตก็ได้หวังว่าน่าจะมีประโยชน์หรือว่าเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับ สำหรับในวันนี้นะอยากจะให้นักศึกษากลับเข้าไปที่แอป Google Classroom แล้วก็ทำแบบทดสอบตามเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่อาจารย์ได้ระบุเอาไว้นะครับสำหรับในวันนี้ไว้แค่นี้ครับเนื้อหาในครั้งหน้าเราจะเรียนต่อในครั้งที่3ก็คือเรื่องของ Ideate นะเจอกันในบทเรียนครั้งต่อไปครับ